อีหยังโน่อยู่ซื่อก็สิมาขอเงินกู
เร่งยาอยู่หั่นแหละ
โหดอันนี้รอมาเอา
เร่งคุยอยู่
บ่ได้คอยใช่แล้วตอนมันยังน้อยนะใช่อยู่
อันปลูกในคลองเขาเจ้าบ่ได้ค่อยใส่ได้
แล้วก็เอาขี้ขี้งัวใส่
อืม
สี่สิบเลย
เอาเหลือใบซาวใบเดียว ซื้อน้ำผักมาให้อีแม่
เอ้าซื้อมาอีแม่ยังซื้อบังซื้อมากันให้ข่อยน้ำจ้ะ
เงินกีบเขาก็เอา
เอาเกลือ มาในน้ำพัก
โอ้
อื้อกูหากะได้ขายเห็ดไปหม้องใดนี้
เนี่ย
แล้วสิเอาหยังคันเหล้าน่ะบ่มีเด้อผู้ใหญ่อ๋อย
เดี๋ยวนะมานะ
ให้น้องเทนเอาเหล้าให้เลาแหน่ตัวที่มันเหลือน่ะ
มีงานนี่นี่นี่
ให้เลาไปกินซื่อซื่อนะ
งานดอง
ซื้อยังนี่นะ
ไปที่เรา
ตัวที่มันเหลือน่ะ
เดี๋ยวเราไปน้ำไง
เอาให้เลาโลด
เราว่ายังเก่าได้ข้างบนพัง
แล้วปีแล้วเจ้าเปิดเขาไปกินเบียร์ได้นี่มีงานเลย
โอ้โดยมีอันขึ้นเฮือนใหม่นี่เจ้าค้ายังตีเหลียวนี่
ขายกาแฟ
คนสี่เขาเขาบนสี่เด้อโนตอนนั้นตอนนั้นเนาะไหนเจ้าข้างหนึ่ง
โน่มาเอาเงินนี่
เอาเงินมาจ่าย
มีสิบหกพัน
เป็นอะไร บอกว่านี่
บ่เอาไปโลด
เป็นไร
ไปได้ได้ทานก่อนนะสิได้ยุ่งไง
ได้อยู่ประมาณ มือหามือแล้ว
มือนี่ก็สี่มือหามือมือนี่ก็สองมือมาแล้วห่วยตอนหามพี่อ้ายนั่นนี่
เจ็ดโมง
เจ็ดมือเลยซาบาทนี่จะพันนี่นะ สิบสองบอก
อ่ะสิบสองก็เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดสิบ โอ้เดืออยู่ สี่ก็สี่แล้ว
เอาขอบใจ อาสิถามท่านหมอคือ มาท่านหมอนะ
อะ
เพื่อจะได้ปักช่องนะนะ
ไผ
เจ้านะ
บ่ ป๊าด แต่หน้าตาก็คือท่านหมอบ่
คือว่าท่านหมอพูดแล้วอยู่เสียบเหียงนะ
บ่เป็นทานหมออันนี้คือยาทาน
ตะเน่ามึง
เดี๋ยวจะให้เฮาขายไว้แน่นี่นะ
ในกระแลม
มันบ่เป็นตากิน
ของเท้าท้องหนึ่งแล้วก็เงินกีบท้องหนึ่งแล้วก็ไอ้ ไอ้ซาบาทแล้วโนไปให้เด้
หน้าเฮ็บโอ้ย
อ๋ออ๋อ
ชวนเว้าส่ำนั้นก็หลงแหละบาดนี้ จะแม่นเดะ
ครบไปไหน
เออเอาขอบใจ
อื้อ
ครั้งแรกครับอันครั้งแรกข้อซาบาทไปจ่ายอันค่าน้ำพักกันเลย
อื้อ
เงินกีบไปแล้วท้องหนึ่งแล้วเงินบาทท้องหนึ่ง
น้ำผักจ่ายเลยเด้อ
อยากใจเหลือหาต้องจะถามนะ
บอ
บ่ แต่ว่าย้านบ่พอ
บ่แม่บ่แม่จะตัวเขาดอก อยากจะใจเหลือ
ดูกระแลม
เอาขอบใจ
โอ้ยตั้งแต่สมัยใดตั้งแต
โนไปแรกไปสร้างคนนั้นร้อยหนึ่ง่
ไปหาหน่อไม้พู้น
เปื่อนเลย
คนว่างน่ะ
บ่ได้เฮาบ่เจอเขาซี่เขาได้ของบ่ได้มีได้
โอ้ยเฮ้ยซื้อผักเฮ้ย
ซื้อน้ำผัก น้ำผัก
น้ำพักน้ำพัก
บ่เชื่อเขาจะเอาไปร้อยสี่เอาอันนี้เขาว่า
เว้ยโน่มากินแมลงพี่น้องเว้ยเนี่ย
เฮ้มาเป็นยังไง
ชานมอย่ามองไหม
มึงดูรถเข็นกัน
มักอัน
น้อง
เทิร์นให้ลูกไป
มึงดูเอารถเข็นออกไป บักน้อยนะ
ว่าไปเอาติ๊กไปเดิน
ชานมอย่ามองไหม
โอ้ยอีนมน่ะก็จะเป็นเนาะ
โอ้ย อ้าว
อีเอื้อยถึงถึงที่มึงแล้วแหละ ไปขายเห็ดเดี๋ยวนี้อีเอื้อย ไปกับโน่นั่นเร็วๆ
เดี๋ยวนี้มีแต่คนขายเราวันวันวัน
ตายโลดบาดนี้
ดอกมืออื้อกับมันละสิบบาท มาไหมเนี่ย
มันสามารถขายได้เบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อิหยังก็ได้ แต่ว่าเราบ่อยากขาย หมากถั่วเราก็ยังบ่ทันได้ขายล่ะว่า บ่ขายนะ เก็บไปกินกันเองโลด
ขายให้แต่เอื้อยใหญ่ใจดีเฮา เจทิพย์ สวยและก็รวยมาก ในหมู่บ้านหนองแต้
โพดโพเลยได้เจ้นะนางวะ โพดโพเจ้เงินหลายเนาะว่าซั้น ซื้อทั้งยาให้ อืม
บ่อยากซื้ออีกบ่นี่อันเจ้นี่ไปให้
ซื้อทั้งเห็ด ขอบใจเจ้ใหญ่ใจดีหลายหลาย
ขอบใจละลายเด้อเจ้เด้อ แล้วก็อย่าลืมมันเฮาแผ่บุญอีแม่แล้วเด้อพี่อันเจ้
เอ้า
วันที่สิบเก้ามีนาเด้อ
เจ้บอกว่ากูสิบล็อกซุเดี๋ยวนี้แหละ
กูสิบอกก่อนเลยเนาะสูกูสิไปเดือนกุมภาพันธ์เลยสูแล้วก็ว่าเนาะ
อืม จะแม่นซาด ได้คืบซุสิเอาศอกบ่
เจ้บอกว่าระดับเจ้บ่มีคำว่านี้น้องจ้า
ขอบใจเจ้หลายหลาย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สวยๆรวยๆ
อืม ขอให้ธุรกิจ ขายประกัน ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เราขายประกันมา
แม่นเลาขายประกัน
อยู่ไหนอยู่เวียงอยู่เมืองนอก
อเมริกัน
เราบ่เฮ็ดเจเราบ่เฮ็ดเสือเจกันน้องอีกบ่เนาะสงกรานต์นี่
อย่าไปกระตุ้น
สี สีเหลืองก็มีแล้วสีชมพูก็มีแล้ว
อย่าไปกระตุ้น เว้ากับเจ้นะ
เอาสีเขียวเนาะเนาะเจเนาะ
เอ้า
ใจมันเด้อเด้อเจ
เอ้า อือ แล้วแล้วโหลดคลิปนะ เอื้อย เอื้อยเอ้ย โทรหาแม่แหน่
แล้วสิลงมาตอนบ่ายสิพาเราไป สิพาเราไปหาเงินตอนบ่ายนะ
แม่ลงมาเอาน้ำผักเด้อลูกซื้อให้แล้วนี่ เลามักกิน
ใส่ป่นเด้
อย่างอื่นที่แนวบ่มี อั่น แนวมีประโยชน์ก็บ่เคยให้เลากินดอก เอาตัวแนวมันบ่มีประโยชน์นี่แหละให้เลากินนะ คือน้ำผัก โอ้ยเนาะ พี่น้องป้องปาย
ปลอดสาร
มาคิดง้อช่วงงานน่ะเนาะ แต่สิร้อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำแข็งน้ำดื่มนี่เนาะ คือสิแบบว่ารัวรัว ดูนี่สังเกตนะ แห้งแล้ง
น้ำแข็งก็ลงทางใหญ่ไปเลย
<coughs> จะบ่มีคำว่าน้ำแข็งเบิด
แม่น
อันนี้คือพวกเก็บมาใส่อีกยังเหลืออยู่ บ่
เอาไว้หั้นแหละเฮ้ย เดี๋ยวมื้อแลงเอ็งสิเก็บมาใส่
น้อย เอาไปเก็บนะแม่มังมังอันมาเครือเจ้านี่ มาแรกน่ะก็ถือมือให้เขา
มากินกับหยังบัดนี้
แล้วแต่ เนียน แต่ปลาทูทงหนึ่งดอกเมื่อมาแรงนะ
เออ เอาปลาทูแล้ว มันสุก
มาแรงเอาปลาทูเมื่อทงหนึ่งมาเนียน <coughs> มาซอยเด็ดอันผ้ามือนี่นะเฮ้ย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันแม่นปลูกเบิดทุกอย่างก็สิบ่ได้ซื้อ อืม
ก็บ่ได้ซื้อแล้วมื้อปีนี้นะ
พนักซื้ออีหลีใด
แต่ยังได้ซื้ออยู่มาคือไอ้อะนี่
มึงจะเมือแล้วใช่ไหม หือ มึงกินอิ่มแล้วใช่ไหม พ่อค้าว่าเราเป็นท่านหมอ หน้าตากูคือท่านหมอได้เนาะ หึ
เฮ้ยแดก
กูอยากหัวเดะ
เอ้ย
เราเจ้าอยู่ปักซ่องบ่
ขายมาแล้วบักโม่น่ะ
มาเอาเห็ดกูไปขายนำแหน่ <laughs> อิ๊ว
บักโมกันเราอุ่นวันอุ่นวัน
เอิ้นไปบอกอีสายแดกให้มันเอาเห็ดเราไปขายให้ มันเอิ้นมาใส่เราคืนว่าให้มัน ให้เราเอาหมากโมมันมาขายให้ว่าซั้น
โอ้
พ่อน้องมอสนี่บ่มาใกล้กูเลยเนาะ แต่มาขุด อั่น
เธอโซ่ไปเลยได้เลยว่ะ
คลองให้กู ฮะ
เธอโซ่ไปเลย
<laughs> จักสิโซตายอิสัง
เพื่อว่า ตั้งแต่เขาไปขุดคลองให้อ้าวแล้วก็เป็นกระเพาะมาเลยเธอว่ะกินน้ำร้อนเดี๋ยวนี้ว่ะ
จะแม่นซาด เธอสิญ้อเรือนเดือนสี่บ่เดี๋ยวนี้ เดือนหน้านี้ หึ
ใคร
เรือนเธอน่ะ
เนี่ยหน้านะ
อืม
แต่เรียกใจมันเธอได้
อืม เธอว่าเธอสิญ้อเดือนสี่ได้ได้ยินว่า
ว่าตัวเสือมาอยู่หน้านี่เลยนี่
อ้าว ยังบ่ทันออกไปซะบ่ บ่ทันไปเห็นบ่เสานั่น
หมดแล้ว
เสาเก้าต้นพู้
โอ้
หมอสิเฮ็ดเรือนอยู่นาได จั่งว่า เอฟ ซี ว่าไม่มีเงินก็ไม่ต้องรีบทำ โอ้ย มันบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย คนเราน่ะความอยากได้นั่นนะ มันห้ามบ่อยู่ดอก เป็นหนี้เขาก็ยอม แม่นบ่ คันซั้นเขาสิไปดาวน์รถดาวน์หยังออกมาขี่บ่ซะ เนาะ
อือโอ้ย
<coughs> ก็ญ้อนว่าความอยากได้
ที่ว่าใกล้แก่พี่น้องว่าปู่เฮาหั่นน่ะ
อืม
เป็นล้านคันสีดำนั่น
อืม สี่ประตูบ่
<coughs> สี่ประตูย้อนว่าอยากให้ลูกหลาน มีขี่นำเขาเราก็ได้จังได๋แล้วเฒ่านะดีบุเว้าพื้นให้ตายก่อนเบิดงวดอีกล้านหนึ่งเต็มๆอืม
แล้วบัดนี้ลูกผัดบ่มีไผช่วยเด้อพี่น้อง อันนี้มาเว้าพื้นอีก อันนี้เว้าให้ฟัง
ลูกบ่มีไผซอยบัดคือพวก
ก็พ้อบักเทนก็คืออย่างที่เห็นหั้นแหละ
หากินนั่นเช้าหากินเช้าแล้วค่ำ
หากินไปวันวัน เพียงแต่ว่ากุมปากตัวเอง
อืมอันรถคันสีขาวน่ะผ่อนเบิดแล้ว
อืม
บัดนี้เอาคันสีขาวน่ะไปเข้าไฟแนนซ์พี่น้องเอ้ยเอาเข้าไฟแนนซ์แสนหนึ่งอันนี้ว่าเรื่องจริงอือแล้วติดทั้งไฟแนนซ์ผ่อนทั้งคันสีขาวน่ะผ่อนเดือนละห้าพันผ่อนไฟแนนซ์นะคันสีดำเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นห้าบัดนี้มอเตอร์ไซค์อีก <coughs> ตกไปเกือบประมาณสองหมื่นบัดนี้ขายรถ
บ่เข้าใจคำว่าไฟแนนซ์เดะ
อัน
คล้ายคล้ายไปเอาเงินเขามาใช้ก่อนแบบนี้บ่
บ้านนี้ เออไปเอาเงินเอารถแล้วไปจำแบบว่าไฟแนนซ์เนี่ย
เออ แล้วเอาเงินเขามาใช้
เออเอาเงินเข้ามา
เอามาหมุนน่ะ
เอามาหมุนแล้วผ่อนเขาบาดนี้ผ่อนไฟแนนซ์เดือนละห้าพัน
อืม อือ ๆ ๆ
บัดนี้ขายลอตเตอรี่คือเห็นเนาะพี่น้องเนาะขายลอตเตอรี่ก็คุมื้อนี้มันก็ขายยากเนาะเขาเจ้า
ลอตเตอรี่คนขายก็ขายหลาย
คนขายหลายพี่น้องจ้ะบัดนี้ผู้เฒ่าขายเนาะยังวัยรุ่นเขาเจ้าก็โพสต์ขายก็ได้ขายไวเออผู้เฒ่าบ่เฮ็ดบ่เป็นขายไปเรื่อยๆมันสิได้บ่อั่นจังว่าได้แต่ค่าพอแต่ค่างวดรถเลาบางทีก็บ่พอซ้ำยืมก็ยืมมันตอนนั้นก็ยืมป้าแตงใส่อืมแต่ว่าบ่มีหยังลูกเต้าก็ได้แต่ซื้อกิน
คันเลาตายขึ้นมาก็รถคันนี้ก็สิตกเป็น
จักของผู้ใดโลด
ของลูกชายหล้าหั้นแหละ
เออผ่อนเอาตะกี้น่ะให้เราผ่อนเอาพี่น้องเงินเดือนละห้าพันมันคันสีขาวน่ะเราน่ะยอม
อ้าว
บ่มีปัญญาเราอะ
อืม
เพราะว่าผัวเฮ็ดงานก็พอจะได้กินเนาะ
แล้วบัดนี้เลาผัด อั่น ส่งงวดแล้วแหละเนาะ
เออเราส่งงวดแล้วแหละพ่อว่าอยากได้อันคันใหม่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งนั้นแหละ
รถคันสีขาวน่ะมันแคบบ่แม่นบ่
อืมย่าว่าคันคันรู้ว่าสิไปเอาเข้าไฟแนนซ์นี่เลาบ่ให้เอาเข้าเด็ดขาดเลาว่าสิบ่ให้ออกอีกคันดำก่อนเลาว่ามีแต่มันขี่ส่ำนั้นเลาว่าเพราะว่าเราอายุเฒ่าแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วก็จักสิหาได้ส่ำใดเนาะ
โอ้ย ความคิดของเขาเจ้าเนาะ
จั่งว่าเฮ็ดจั่งใดแหละ อยากมาเที่ยวลาวก็บ่ได้มาแหล้วบ่เบิดงวดรถ
อ้าว มาก็มายามอันนั้นเอา ยามเกี่ยวข้าว อากาศมันจั่งสิบ่ร้อน จั่งสิสดชื่น
เรื่องงูก็สองสามโต มาก็มา คันมาก็สิมาได้แต่หญ้าแล้วปู่ก็ขายเลขเนาะ ขายลอตเตอรี่
เรามีบัตรอยู่
เฮ็ดใบขาวมาเฮ้ยยากหยัง
ไปไข่ไสเดะเนาะอีน่ะ โน่ไปส่องมันดูมันไปไข่อยู่ไสโน่
หือ อีซูกินะ
อือ มันไข่เดะเดี๋ยวนี้ ไปส่องเบิ่งดู
มันแรงยากกับแบ่งเมื่อนะเนาะ กินแต่คนในทุกมื้อนี้
เอายามเข้ามาอย่าให้มันตากแดดเด้อโต๊ะนี่เด้อ มันเริ่มผ่อยแล้วเดะนี่ พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน
มันละ
ไปเบิ่งดูทางหลังน่ะ